ก็มาดูกันอีกนัดนะครับทูเคิลล่าสุดยังเชื่อมั่นแม้ใกล้จะชะตาขาดแล้วนะครับล่าสุดทางโธมัสทูเคิลนะครับกุนซือของบาเยิร์นมิวนิกยังคงเชื่อมั่นในทีมของตัวเองและโอกาสพลิกสถานการณ์ในลีกนะครับ ล่าสุดบาเยิร์นเองครับบุกไปโดนโบคุมล่อไป2-3ในศึกบุนเดสลีกาเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนนี้ตามหลังเลเวอร์คูเซ่นห้างยา8คะแนนนอกจากนั้นเป็นการแพ้3นัดติดต่อกันในทุกรายการของบาเยิร์นไปแล้ว หลังเกมครับมาฟังสิ่งที่ทูเคิลได้สัมภาษณ์หน่อยก็ส่ายหัวไปด้วยครับแล้วก็หน้าตาไม่สบอารมณ์บอกว่า ตอนนี้การคว้าแชมป์อาจจะดูไม่สมเหตุสมผลเป็นอย่างมากแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเราเชื่อมั่นไปจนนาทีสุดท้ายและพวกเราก็ได้รางวัลตอบแทนดังนั้นพวกเราจะทำงานกันต่อไป แล้วแรงกดดันที่ถาโถมมาสู่ผมตอนนี้เกิดขึ้นเสมอหลังจากความพ่ายแพ้ทุกๆนัด สิ่งสำคัญคือวิธีที่เราเล่นรวมถึงสิ่งที่พวกเราทำได้ในวันนี้และนั่นคือสาเหตุว่าทำไม 90 นาทีของวันนี้แตกต่างจากครึ่งหลังในเกมดวลลาซิโอและต่างจากเกมที่เลเวอร์คูเซ่น อันนี้คือสิ่งที่โธมัสทูเคิลได้ให้สัมภาษณ์นะครับ ก็พูดถึงประเด็นต่างๆว่าอะไรต่างๆก็โดนแล้วครับตอนนี้ใกล้จะชะตาขาดรู้ตัวเองอยู่นะครับ แต่ก็ต้องทำงานกันต่อไปนะครับเกมหน้าเจอกับไลป์ซิกเนี้ย เพราะว่าเกมหน้าครับจะกลับไปเล่นในบ้านของตัวเองครับอาริอันส์อารีนาเจอไลป์ซิกวันเสาร์และอาจจะเป็นเกมชี้ชะตาอนาคตของทูเคิลซึ่งมีแนวโน้มโดนปลดนะครับหากว่าพาบาเยิร์นคว้า3คะแนนไม่ได้สำหรับโธมัสทูเคิล อาจจะโดนเด้งเลยก็ได้นะครับ นั่นเลยครับ ก็ต้องมาตามสถานการณ์แหละของโธมัสทูเคิลนะครับ ไปต่อหรือสิพ่อสำนีฝ้าวเว้ามาตี ฝ้าวตัดสินใจ นะครับ ต้องมาตามจริงๆทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของโธมัสทูเคิลเปลี่ยนเลยไหม เด้งเลยไหมนะครับโอ้โหยังไม่รู้นะครับจัดไปฮะ